ปางกันค่ะ จังหวัดลำปางค่ะได้มอบถุงพระราชทานแก่นักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ที่ห้องประชุมโอรานลม มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดลำปาง เป็นประธานในพิธีมอบถุงพระราชทาน และเยี่ยมติดตามผลการศึกษานักเรียนทุนพระราชทาน เพื่อการศึกษาสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีนางศรีสุดาเถาเมืองใจพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปางนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและนักเรียนทุนพระราชทานร่วมกิจกรรม
ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดลำปางระบุว่ากิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงก่อตั้งมูลนิธิและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้าจากสาธารณภัยและนักเรียนเรียนดีจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ซึ่งในปีการศึกษานี้จังหวัดลำปางมีนักเรียนทุนพระราชทานที่กำลังศึกษาอยู่ในสถาบันการศึกษาต่างๆรวมทั้งสิ้น 57 รายโดยได้มอบถุงพระราชทานต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนทุนเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนต่อไปค่ะ